สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูกะปินะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน เราจะมาทบทวนความรู้อักษรต่ำกันก่อนนะคะ อักษรต่ำมีพยัญชนะทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว แบ่งเป็นอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่ อักษรต่ำเดี่ยวมีพยัญชนะ สิบ ตัว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬาค่ะ อักษรต่ำคู่มีพยัญชนะ สิบสี่ ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูกค่ะ อักษรต่ำผันวรรณยุกต์ได้สามเสียง คือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี เสียงสามัญไม่มีรูป เสียงโทแทนรูปเอก เสียงตรีแทนรูปโท การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะ รูปและเสียงจะไม่ตรงกัน เรามาดูตัวอย่างการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำกันนะคะนักเรียน คำแรกคำว่า ค้า ผันได้เป็น คา ค่า ขา คำว่า คา เสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่า ค่า เสียงโท รูปเอก ค้า เสียงตรี รูปโท คำว่า พ่อ ผันได้เป็น พอ พ่อ พอ พอ เสียงสามัญ ไม่มีรูป พ่อ เสียงโท รูปเอก พอ เสียงตรี รูปโท คำว่า รั้ว ผันได้เป็น รัว รั่ว รั้ว คำว่า รัว เสียงสามัญ ไม่มีรูป คำว่า รั่ว เสียงโท รูปเอก คำว่า รั้ว เสียงตรี รูปโท คำว่า มือ ผันได้เป็น มือ มือ มื้อ คำว่า มือ เสียงสามัญ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ มือ เสียงโท รูปเอก มื้อ เสียงตรี รูปโท คำว่า เล้า ผันได้เป็น เลา เล่า เล้า คำว่า เลา เสียงสามัญ ไม่มีรูป เล่า เสียงโท รูปเอก เล้า เสียงตรี รูปโท วันนี้นะคะ คุณครูมีเทคนิคการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำมาฝากนักเรียน เราจะผันวรรณยุกต์อักษรต่ำโดยใช้นิ้วมือกันนะคะ นิ้วโป้งแทนเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ นิ้วกลางแทนเสียงโท รูปวรรณยุกต์เอก นิ้วนางแทนเสียงตรี รูปวรรณยุกต์โท นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำรูปและเสียงจะไม่ตรงกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกผันวรรณยุกต์อักษรต่ำพร้อมกับการขยับนิ้วกันนะคะนักเรียน เสียงสามัญให้นักเรียนขยับนิ้วโป้ง เสียงโทให้นักเรียนขยับนิ้วกลาง เสียงตรีให้นักเรียนขยับนิ้วนาง เริ่มจากคำว่า คู่ ผันได้ดังนี้ คู คู่ คู คำว่า คู่ รูปเอก แต่เป็นเสียงโท คำว่า เท้า ผันได้ดังนี้ เทา เท่า เท้า คำว่า เท้า รูปโท แต่เสียงตรี สำหรับวันนี้การเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำก็จบลงไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมไปฝึกอ่านการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ